psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นเทปพิเศษนะคะ ที่เสิร์ฟข่าวร้อนสุดๆ กิจกรรมที่เราสร้างสรรค์ขึ้นนะคะ คืองานสัมมนาของ psi ค่ะ Kick Off ห้าสิบเจ็ด นะคะ แมตช์แรกเปิดสนามแล้ว
เพิ่งจบไปเมื่อเช้านี้เอง
ใช่แล้วค่ะ
อ่า ซึ่งโอ้โห คนล้นหลามแล้วก็ต้องขอบคุณทางเพื่อนช่างที่ได้ให้ความร่วมมือ
ถูก
อย่างน่ารัก แล้วก็ที่สำคัญก็คือช่องรายการ
ค่ะ ค่ะ เยอะมากเลย
โอ้โหมา โอ้โห กันอลังการงานสร้างเช่นเดิม
อืม นะคะ ทุกบูธเนี่ยต้องบอกว่าได้รับความสนใจนะคะ จากคุณเพื่อนช่างค่ะ ทั้งเหล่าดาราศิลปินของรางวัล โอ้โห อันนี้ถูกใจคุณเพื่อนช่างเหลือเกิน ต่อแถวกันยาวเหยียดนะคะ
ใช่
เพื่อที่จะเล่นกิจกรรมในแต่ละบูธนะคะ
ถูก
แล้วก็ได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือไป ทั้งช่องรายการเองเขาก็แฮปปี้มากๆเลย
happy อยู่แล้ว แล้วก็จริงๆแล้วคือต้องขออภัยช่องรายการหลายช่องที่ว่า <laughs> ไม่สามารถหาบูธให้ได้
ค่ะ
เพราะว่าคือเผอิญว่าเที่ยวนี้เราค่อนข้างจะจัดกันแบบอะไรอ่ะ เอ่อ เอ่อ
พื้นที่จำกัด
พื้นที่จำกัด แล้วก็คือเราจำเป็นจะต้องไปเดินสายทั่วประเทศ
ฉุกละหุกด้วย ค่ะ
ฉะนั้นคือเราไม่สามารถที่จะแบบเกณฑ์คนมาอย่างครั้งที่แล้ว สี่พันห้าร้อย คนอย่างเงี้ย
อืม
เรา เรา เราเอาแค่ สองพันห้าร้อย แต่ว่าคือเป้า ปรากฏว่าเป้า สองพันห้าร้อย ตั้งได้เนี่ย มาจริงๆ สองพันเจ็ดร้อย
โอ้โห
อันนี้คือประเด็นก็คือว่าเราจะกำลังจะเดินสายไปต่ออีก
ค่ะ
พรุ่งนี้ที่หาดใหญ่
ถูกต้อง
แล้วก็จะไปเนี่ยสุราษฎร์ แล้วก็วันที่หนึ่งก็คือเชียงใหม่ แล้วก็วันที่ห้าอุดร
ค่ะ
แล้วก็มาที่ร้อยเอ็ด
ค่ะโคราช
ร้อยเอ็ด แล้วก็ตบ ตบท้ายที่โคราช
อือฮึ
นั่นคือทุกที่เนี่ยคือเพื่อนช่างจะได้เจออาจารย์สมพรแน่นอนนั่นน่ะคือตัวเป็นๆอยู่แล้วนะ
ถูกต้อง ค่ะ
แต่แน่นอนที่สุดเนี่ยจะมีความเซอร์ไพรส์
อื้อฮือ
มากกว่านี้ ซึ่งพูดได้เลยไหม
<laughs> บางส่วนแล้วกันค่ะ <chuckles>
เออ คือก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราก็คงจะรู้ดีว่า เอ่อ เวลาเราอะไรอ่ะ เวลาเราไปสัมมนาเนี่ยเราจะมีเทปไปเปิด
ค่ะ
เทปอาจจะเป็นเทป เอ่อ โน่นนี่นั่น อ่าพูดมากเดี๋ยวมันจะไม่
อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil กันจนเกินไป
<chuckles>
แต่เที่ยวนี้เนี่ยไม่แน่นะ บางที่เนี่ยอาจจะไม่เป็นเทป
ค่ะคือ
อาจจะเป็นสด
อืม
อ่าอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด
ไม่ใช่ คือบอกไปเลยละกันว่าจะมีแขกรับเชิญคนพิเศษไป
คือเอาง่ายๆก่อน วันนี้ที่เพิ่งผ่านพ้นไป
ค่ะ
กรุงเทพนี่แน่นอนคือมันล้นหลามไปด้วย guest speaker ที่เป็นเขาเรียกว่า
ใช
super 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 ของวี
่
ไอ พี
อืม
อาจารย์สมพรหนึ่งละที่ยืนพื้นนะครับสองก็คือทางคุณวิชัยทองแตง
ค่ะ อาร์ เอส อ้าว
คุณวิชัยทองแตงประธานของ ซี ที เอช
ค่ะ
นะครับสามก็คือคุณกฤษณันท์
ค่ะ
อ่ากฤษณันท์อ่าเป็นซี
The ซี อีโอซี ทีเอช
อี โอของ ซี ที เอช
ค่ะ
สี่ก็คือแน่นอนครับทางเฮียฮอนะครับโอ้โหคือผู้ที่มี
ค่ะอาร์เอส
vision สูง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 จริงๆ เพราะว่าคนคนนี้คือทำอะไรหลายอย่าง ซึ่งเราก็คาดไม่ถึง
ค่ะ
แน่นอนก็ประมูลดิจิตอลได้ด้วยนะครับแล้วก็มาย้ำมา
อืม
confirm กับทางช่างแล้วว่าบอลโลกคือยังไง ยี่สิบสอง แมตช์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล่อง psi เนี่ยดาวเทียมนะ
ค่ะ
ถ้าต้องการดู เอช ดี หกสิบสี่ แมตช์มีที่เดียวเท่านั้นที่กล่อง psi โอ ทู เอช ดี ดิจิตอลของเรา
อืม นะคะและอีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้เลย
นะครับ คือคุณปัญญานิรันดร์กุล ซึ่งแน่นอนครับก็มาเชียร์เพื่อนช่างให้เหมือนเดิม ก็เพื่อนช่างก็คงจะกลับไปนี่ก็คงจะเขาเรียกเออเหมือนกับไม่ต้องกิน
<chuckles> ฮึกเหิมเออได้กำลังใจเต็มที่
ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ท่านไม่ต้องกินยาบ้า
อืม
ท่านก็สามารถที่จะค้างได้ทั้งวันเหมือนกันเพราะว่าก็โอ้โหน้ำน้ำเขาเรียกว่าอะไรน้ำหนักในการพูด
<laughs> ใช
เรื่องราวในการที่แกถ่ายทอดออกมาเนี่ย
่ ถูกต้อง
ท่านไม่สามารถจะเจอในรายการชิงร้อยชิงล้าน
ใช่ คือจะสังเกตว่าในแต่ละช่วงของสัมมนาของเรานะคะ ซึ่งมีช่วงเวลาอยู่อย่างจำกัดเนี่ย จะมีการพีคอยู่ตลอดเลยนะคะ เริ่มต้นจากอาจารย์สมพรเงี้ย
อ่า
โอ้โหมาพีคแรกนะ
อ่า
คุณเพื่อนช่างก็คือฮากันสนั่นฮอแล้วนะคะ
ใช่
และนอกจากนั้นก็ยังจะตามมาอีกหลายๆท่านอย่างที่พี่ชายได้บอกไปนะคะ แต่สิ่งที่มันเป็นรายละเอียดของแต่ละท่านที่จะขึ้นไปพูดเนี่ยแหละ
นี่แหละ
คุณเพื่อนช่างเนี่ยจะต้องเปิดใจที่จะรับข้อมูลได้ให้เต็มที่
เผอิญว่าเรามีการสัมมนาครั้งนี้เนี่ยเรามีการเปลี่ยนใหม่นิดนึงก็คือว่าเราไม่อยากจะสัมมนาเยินเยอะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดสัมมนาต่อแบบว่ายาวไปถึงเย็นเนี่ยรับรองได้ว่าคือทุกคนน่าจะต้องหลับ
บางคนอาจจะเหนื่อยไงเหนื่อยเดินทางอะไรอย่างนี้
เออเพราะว่า อากาศมันเย็นด้วยช่วงนี้
ใช่
อากาศเย็นก็อุณหภูมิพอได้ที่เสร็จปุ๊บเนี่ยพอข้าวตกถึงตกท้องปุ๊บเนี่ยนะโอ้โหไม่น่าน่าจะไม่รอด
<chuckles>
ก็เลยว่าสมมุติทำให้มันกระทัดรัดกระชับแต่ว่าได้ใจความแล้วก็คืออย่างที่บอกก็คือก็ยังมีสาระสำคัญเนี่ยให้ท่านเนี่ยได้ได้ครบทุกอย่างพร้อมไปถึงเรื่องของโอกาสในการที่จะทำเงินทำทำทำธุรกิจของท่านต่อไปเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็เลยคิดว่าขมวดทั้งหมดให้มันอยู่ในช่วงเช้าช่วงเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดที่ไหนมีช่วงเสริมได้ก็จะทำให้เพียงแต่ว่าคือเนื้อหาสาระหลักเนี่ยจะอยู่ที่ช่วงเช้าคือเก้าโมงถึงเที่ยง
อืม
ฉะนั้นคือ บางทีตอนนี้เพื่อนช่างหลายคนที่อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยเออปกติเดี๋ยวนี้คือมี Instagram มี Facebook
เฟซบุ๊ก อ่า
อ่าเขาโพสต์กันไปหมดแล้วพี่
ใช่
เขาก็อาจจะรู้กันไปหมดแล้ว
ใช่
มันยังไม่หมดเชื่อได้เลยมันยังไม่หมดคือมันจะมีอีกหลายอย่างที่
อืม ใช่
คนต่างจังหวัด
อือฮึ
จริงๆที่ไม่ได้มางานที่ธรรมศาสตร์รังสิต
ค่ะ
จะได้เห็น
หรือจริงๆบางทีอะเรื่องเดียวกันอะต่างคนก็ต่างมุมมองนะคะ
ใช่
บางคนที่โพสต์เขาก็โพสต์ในมุมของเขาไงเขาก็อาจจะเข้าใจในแบบนั้นแต่สมมุติว่าถ้าเรามาเนี่ยเรามีจริตของเรานี่
อ่า อ่า
ว่าเราเนี่ยจะมารับข้อมูลแบบไหนหรือว่าความเข้าใจเราเป็นแบบไหนกันแน่อะไรเงี้ย
ถูกต้อง
แล้วแล้วพอเรามาแล้วมันได้กับเราเต็มๆอะเราจะเข้าใจลึกซึ้งแล้วก็จดจำได้อะนึกว่า
ใช่ และนี่คือที่คือสิ่งสำคัญเลยคือเขาเรียกว่าบรรยากาศ
ค่ะ
ถ้าคุณไปดูในเอ่ออะไรอ่ะเออมันมีรูปหนึ่งอ่าอธิบายง่ายๆนะ มันมีรูปหนึ่งนี่ก่อนตอนที่อเมริกาเนี่ยกำลังเหยียดสีผิวกันอยู่
ค่ะ
เสร็จแล้วก็คือเขาบอกว่ามันยังไงก็ตามคนขาวก็ไม่ยอม
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเคนเนดีก็คือประธานาธิบดีเคนเนดีเนี่ยคือออกมาประกาศ
ค่ะ
เพราะว่ามีมีคนมีคนรับใช้อยู่ใน White House ก็ทำเนียบขาวเนี่ยเป็นคนดำ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็เห็นไงว่าจริงๆแล้วคือก็รู้สึกว่าอะไรอะ
คน คนดำไม่ได้เลวร้าย
ใช่แล้วก็คือคนดำมีการศึกษาเยอะมากเลยแต่ว่ามันไม่ทำยังไงให้ประเทศนั้นนะเปลี่ยนดีตอนนั้นคือมันมันเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
mentality หรือว่าไอตัวทัศนคติความคิดส่วนตัวเนี่ยมันไม่ได้จริงๆเขาพอเขาประกาศเสร็จปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ
ปรากฏว่ากลายเป็นว่าเคนเนดีเนี่ยโดนลอบสังหาร
อืม
ก็ก็คือก็ทำให้คนอ่ะคือมันลุกฮือมากขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกก็คือมันเป็นการจุดชนวนแบบว่าครั้ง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 ใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
แต่จุดที่มันเป็น turning point จริงๆเนี่ยมันคืออะไร คือมันมีรูปรูปหนึ่งมีคนถ่ายรูป
ค่ะ
รูปนั้นน่ะถ้าเกิดมองนะ ก็คือเป็นรูปที่ว่าคนผิวดำกำลังเดินมาเป็นเด็ก
อือฮึ
แล้วมีหมาอัลเซเชียนตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
แล้วมีตำรวจคนหนึ่งอ่ะยืนอยู่ข้างข้างข้างหลัง
อือฮึ
เหมือนกับว่าจะให้เอาหมาเนี่ยแล้วก็คือเนี่ยมากัดตรงนี้
คนดำ
งับพอดีเลย
อืม
งับพอดีเลย
ค่ะ
และรูปนี้เผอิญว่าตีพิมพ์ออกไปในหนังสือพิมพ์ทั่วอเมริกา
ค่ะ
พอภาพนี้ออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเกิดมันสร้าง emotion อย่างรุนแรง
ค่ะ
สร้างอะไรอะสร้างความสั่นสะเทือนความหวั่นไหวของของคือเด็กอายุ
อืม
สิบสอง สิบสามทำไมโดนอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยก็กลายเป็นว่าณตอนนั้นอ่ะคือสุดท้ายคือเลิกของการแบ่งแยกสีผิวจริง
อืมๆ
ๆ
อืม
แต่พอปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่ามามามาเรียบเรียงใหม่มัลคอมกลาสเวลไปหาเลยว่า
ค่ะ
คนนั้นเป็นใคร
ค่ะ
ตำรวจคนนั้นเป็นใคร เหตุการณ์ที่แท้จริงถ้าเกิดอีก
อืม
angle หนึ่ง
อาอีกมุมหนึ่งเนี่ยอา
อีกบรรยากาศคือบรรยากาศที่แท้จริงคืออะไร
อือฮึ
ตำรวจคนนั้นเนี่ยคือไม่เคยทำร้ายใครเลย
อืม
แล้วหมาตัวนั้นอ่ะจริง ๆ แล้วคือโอเคถ้ามันอ่ะเหมือนกับจะงับ
อา
แต่เด็กคนนั้นอ่ะคือในมุมนะ
ก็คือยกแขนขึ้นเฉย
เขาอ่ะเขาเขารู้ไม่เขารู้อยู่แล้วว่าคือเวลาถ้าเกิดหมาจะมาใช่ไหม
ๆค่ะ
ให้ยกเข่าหรือยกแขน
ค่ะ
เพื่อที่จะเวลามันงับมันงับไม่ได้อ่านั่นคือมันจะแบบเป็นการกันหมาไงคราวนี้คือความกันของแกเนี่ยไอ้ถ่ายปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าแกโดนกัด
ป้องกันอือฮึ ค่ะ มันประจวบเหมาะพอดีอะฮะ
จริง ๆ แล้วคือเด็กคนนั้นสามารถผ่านไปได้อย่างไม่มีอะไร
คือเหมือนพี่ชายกำลังจะสื่อว่า คือในแต่ละมุมมองกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย โอ้โห มันสามารถที่จะตีความกันคนละแบบเลย
เช่นเดียวกันฉันใดฉันนั้นถ้าเกิดท่านดูในอินสตาแกรมทวิตเตอร์เฟซบุ๊ก
อ่าเฟซบุ๊ก ใช่
มันก็เห็นแค่ภาพอ่ะ
ถูกบรรยากาศมันไม่ได้จริงๆนะเหมือนกับการที่เราจะเรียนรู้อะไรอะ
เออแล้ว เออ
ถ้ามันประทับลงไปในความรู้สึกเราลึกๆอะค่ะ เราจะจดจำได้อย่างยาวนานแล้วเราสามารถที่จะเอาจุดตรงนี้แหละไปพัฒนาตัวเองได้ตลอดเลยนะคะ
อ่า
แต่สำหรับบางทีที่เราแค่ดูภาพหรือดูบรรยากาศจากที่คนอื่นอาจจะถ่ายเป็นภาพวิดีโอมาอย่างเงี้ย
อ่า
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้
ยังไงก็ไม่ได้
มันได้แค่โอเคว่าเราเห็น
ยังไงก็ไม่ได้ ใช่
เรารู้ว่ามันเกิดแบบนี้แบบนี้ขึ้น แต่สามารถที่เราจะประทับลงไปในจิตเราไหม
ใช่
มันไม่ได้อย่างนั้นแน่นอน
คือมันไม่เหมือนกับบอลโลก
ค่ะ
ถามว่าไม่เหมือนยังไงคือบอลโลกเนี่ยสมมุติเราเราเราได้ตั๋วมาใช่ไหม
ค่ะ
บรรยากาศของของคนมันฮือ
ถูก
แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือบางคนบอกว่าเนี่ยเฮ้ยพี่จริงๆนะพอฮือตรงนั้นเนี่ยเรานั่งตรงนั้นเนี่ยเวลาเราจะถ้าเกิดเราเผลอไปมองอื่นปุ๊บมันเข้าประตูเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่
ค่ะ
replay นะ
อืม
นิกรู้ไหมทำไมไม่ replay
เพราะ
เพราะว่ามันจะมีหลายลูกที่มันเป็นลูกก้ำกึ่ง
อืม
ถ้า replay นะเกิดว่าเขากรรมการเป่าปื๊ดว่าเข้าใช่ไหมแต่ว่าไอ้นั่นน่ะมันล้ำหน้า
การตัดสินมันอาจจะ อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยจะมาถอนสกอร์ใหม่ทำไม่ได้ฉะนั้นคือในในสนามอ่ะจริงๆอ่ะคนจะไม่เห็น
ไม่ได้
replay นั่นคือคนทุกคนต้องจับจ้องให้ดีแต่ถ้าอยู่ในบ้านใช่ไหม
ค่ะ อืม
ถ้าคุณติดกล่อง โอ ทู Digital เอช ดี นี่ tie-in เข้าไปนิดนึง
ค่ะ
คุณจะได้ดูสามสิบหกกล้องแล้วคุณจะรู้เลยว่าใครล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าเพราะมันจะมี replay ซ้ำไปซ้ำมาหลายมุมเหลือเกิน
อา อะฮะ ค่ะใช่
นั่นคืออย่างอย่างเงี้ยควรจะดูอยู่ที่บ้าน
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดสัมมนานะคุณไปสัมมนาเหอะ
ใช่ คือต้องไปดูที่สนามเท่านั้นเออ
อ่า
จะได้สัมผัสถึงอรรถรสหลายๆอย่างเลยนะคะ และอย่างที่บอกไปสัมมนาครั้งนี้เนี่ยเรามีผู้นำนะคะ ซี อี โอ นะคะ ผู้บริหารจากหลายๆท่านนะคะ คือแต่ละท่านเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนอาจจะเคยเจอนะคะ จากงานสัมมนาก่อนหน้านี้ แต่ประเด็นหรือเรื่องที่เขาจะพูดอะในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือลองคิดคำนวณดูนะครับเศรษฐี สามสี่หมื่นล้านมาพูดให้ฟังนะครับแล้วก็คือแต่ละคนเนี่ยคือเขาเรียกว่าเขาเรียกโปรไฟล์หรือว่าความความดังความโดดเด่นของเขาเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรามาเราบอกว่าพี่ผมเป็นคนไม่แคร์คนดัง
อืม
ลองดูผลตอบแทนเขาแต่ละปีถ้าเกิดเราไปหารสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วก็หารต่อชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยคุณจะรู้ว่าที่
ค่ะ อืม
เข้ามาเนี่ยเขาเสียเวลาไปสามชั่วโมง
ค่ะ
เขาอาจจะเสียเวลาไปประมาณสัก สี่พันห้าร้อย ล้าน
อืม
อะไรประมาณนี้เลยนะ นั่นคือ
บางทีคำว่าคนดังอ่ะ เรียกว่า เอ่อ ถ้า ถ้ามองอีกมุมนึงอะค่ะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ย หลายๆคนอาจจะบอกว่าคุณลองอ่านประวัติของคนที่เขาประสบความสำเร็จสิลองอ่านดูซิว่าคนดังเนี่ยเขาทำยังไง
อ่า
เขามีวิถีชีวิตยังไง
อ่า
มีแนวคิดยังไง
ถ้าเกิดคนไม่ชอบอ่าน
ค่ะ
คุณก็มาฟังไง
ถูก
นี่ไงแล้วว่าวันนี้อย่างที่บอกมีอยู่ท่านหนึ่งแน่นอนพูดแล้วประทับใจมากก็คือคุณวิชัยทองแตง
ค่ะ
ก็คือ เขาอย่างที่บอกประประเด็นคือว่าเขาก็เริ่มต้นจากศูนย์เขาก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเขาก้าวขึ้นมาสู่เป็นความเป็นเศรษฐีหมื่นล้านเนี่ยเขามายังไง
อืม ค่ะ
ผมไม่สามารถบอกท่านได้เพราะว่าอะไรก็ต้องไปสัมมนากันเอง เพราะว่าคนสัมมนาครั้งเนี้ย
<laughs> ค่ะ
รู้แล้วแต่แน่ๆเนี่ยคือคงไม่มีใครบ้าพิมพ์
ใช่ อา
แล้วก็ลงเฟซบุ๊ก หรอกว่าเนี่ยเออคุณวิชัยทองแดงแกพูดว่าอะไรพี่พี่พี่ตาแกพูดว่าอะไรเฮียฮอพูดว่าอะไรคงไม่มีใครทำ
ใช่ เออๆค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนั้นต้องไปฟังสถานเดียวเลย
อืม สำหรับคนที่อยู่หาดใหญ่นะคะ รวมถึงทุกๆพื้นที่นะคะ ที่ไม่ใช่ทั้งกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะ
เตรียมลุ้น
ก็เตรียมได้เลย
อ่า
นะคะ เพราะว่านอกจากทั้ง ซี อี โอ ทั้งผู้บริหารไปแล้ว บางช่องรายการก็จะไปกับเราด้วย
เยอะเลย
อืมนะคะ
เยอะเลยเพราะว่าเที่ยวนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็มองว่าพอมันเป็นต้นปี
ค่ะ
ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอ่อทีวีดิจิตอล
ค่ะ
เขาก็อยากจะไปเขาเรียกว่าอะไรไปทำความเข้าใจร่วมกันกับทางช่าง
ค่ะ อือฮึ
ช่างจะได้ไม่สับสน
อืม โอ้โห
อ่า
มีหลายเรื่องมากๆเลยนะคะ ที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเบรกหน้าดีกว่า พักสักครู่เดียวค่ะ